ฝากกดติดตามช่อง Peach and Pie Channel ตรงปุ่มสีแดงข้างล่างนะคะ จ้าเอ๋ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Peach and Pie Channel วันนี้เราจะเหินฟ้า ไปเที่ยวกระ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 อะไรคะน้องพายบี ใช่แล้วค่ะ เราจะไปเที่ยวกระบี่ถ้างั้นเราไปกันเลยดีกว่า แทนแทนตอนนี้นะคะเราอยู่ที่กระบี่ แล้วก็จะมาพักทานน้ำทานขนมกันที่นี่เลยค่ะ Mountain View ทุกคนคะรู้ไหมว่าบรรยากาศได้ดีมากๆเลยค่ะ มีภูเขาและก็ต้นไม้รายล้อมเต็มไปหมดเลย ดีที่สุดเลยค่ะ ถ้างั้นเราไปกินกันเลยดีกว่า ตอนนี้น่ารักมากเลยนะเนี่ย เราไปดูบรรยากาศภายในร้านกันเลยค่ะ ตามมา สดชื่นมากเลยค่ะ ขึ้นมาข้างบนค่ะ เพราะมีน้ำตกเย็นๆด้วยค่ะทุกคน ดีดีค่ะ ตอนนี้ค่ะ เราถึงที่พักของเราแล้วนะคะ ก็คือฮาบิบี้รีสอร์ทพูลวิลล่า อ่าวนางค่ะ เราพร้อมที่จะไปเล่นน้ำแล้ว ไปเลย ไป เราพร้อมที่จะกระโดดลงน้ำแล้วค่ะ เช้าวันนี้นะคะ เราได้มาเที่ยวที่หาดนพรัตน์ธาราค่ะ เดี๋ยวไปจับปูลมกัน ไปจับกันเลยดีกว่า นี่ค่ะปูลมปูลมทุกคนปูลมปูลมปูลมใช่ปูลม
น้องพายกลัวปูลมเหรอคะ น้องพายขา เด็กอาย กลัวปูลมค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดมหาธาตุวชิระมงคลค่ะ หรือวัดอะไรคะน้องพาย วัดบางทอง ใช่แล้วค่ะ วัดนี้เป็นวัดประจำของรัชกาลที่สิบเลยนะคะ วัดนี้มีความงดงามโดดเด่นด้วยองค์พระมหาเจดีย์ค่ะ ถ้างั้นเราไปชมความงดงามกันเลยดีกว่าค่ะ เราท่องเที่ยวกันมาเหนื่อยๆนะคะ เราก็ต้องมารับประทานอาหารที่แหลมสักค่ะ ร้านอาหารแหลมสักนั่นเอง เป็นร้านอาหารที่ติดทะเลเลยค่ะทุกคน มีภูเขา มีต้นไม้เต็มไปหมด แถมมีหมอกอากาศเย็นๆค่ะทุกคน ดูสิ ชอบบรรยากาศอย่างนี้จัง ปูปูปูมาแล้วเห็นไหม น่ากินมากเลย หอย ยักษ์ เพื่อนๆรู้ไหมว่าหอยชักตีนน่ะ ถ้าอยากกินที่อื่นไม่มีนะต้องกินที่กระบี่ที่เดียว ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าแกะยังไงไปดูกันเลย นี่ต้องเดิน ต้องหาห้ามกินนะนี่ อ่า ตรงที่มันแข็งๆคือตีนมัน อร่อย ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สุสานหอยจังหวัดกระบี่ค่ะ เป็นเวลาอายุถึง เจ็ดสิบห้า ล้านปีเลยนะคะ เป็นยุคของไดโนเสาร์ค่ะ นี่เลยค่ะ คือตัวอย่างซากดึกดำบรรพ์ของสุสานหอยเลยนะคะ ว้าวว้าวว้าวหอย หอย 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 หอยนางรมยักษ์เรามาดูเนื้อหอยกันเลยดีกว่า ว้าว ตอนนี้ค่ะ เราอยู่ที่เขาไม้แก้วพิสดารค่ะ ถ้างั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย ไปเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าข้างในนะคะ จะมีรูปปั้นให้เราถ่ายเยอะแยะเลยค่ะ และถึงทางเข้าแล้วค่ะ เราเข้ากันเลย เดี๋ยวเราจะเข้าในอุโมงค์อันดามันกันแล้วค่ะ ตอนนี้เรามาติดเกาะค่ะ ในถ้ำสวยมากเลยค่ะ ปลาหมึกยักษ์พาเพน น่ากลัวจังเลย เราจะเข้าถ้ำไปดูหินงอกหินหินย้อยนะคะ ไปกันเลย โอ้ อึ๊บ เฮ้ย หินยอกหินย้อย หินย้อย หินลอย ปูนปูนถึกจากปูนปูน เราจะกลับกรุงเทพโดยนั่งรถไฟไปกันค่ะ ไปกันเลย รถไฟมาแล้วค่ะขึ้นรถไฟกันเลย ตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่รถไฟสายทักษิณาชั้นหนึ่งค่ะ เราไปดูห้องพักของเรากันเลยดีกว่า ไปดูเลย ตื่นเช้าแล้วเราก็มาแปรงฟันกันค่ะ แถมมีวิวสวยๆให้ชมด้วย ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีหัวหินถ้างั้นเราไปหาของกินกันเลยดีกว่าค่ะ ได้ของกินแล้ว ถึงกรุงเทพโดยสวัสดิภาพแล้วค่ะทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่จากช่องของพวกเรานะคะ บ๊ายบาย